เอาแล้ววันนี้จะมาวัดสาลี่ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะ มี FC หลายท่านที่อยากรู้นะว่าสาลี่เนี่ยยาวขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชม ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีหู เอาไว้สำหรับคล้องกับรถนะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหล็กตัว C แล้วก็เอามา คว่ำเข้าหากันแล้วก็เชื่อมนะครับ เหล็กตัว C ก็น่าจะหนาประมาณความกว้างประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้วเอาประกบกันก็เป็น4นิ้วแล้วก็เชื่อมจะมีรอยเชื่อมอยู่ ความกว้างเท่าไหร่เอ่ยในลองวัดดูนะ อาจจะ ทำลำบากนิดนึงนะเพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับ เกี่ยวไปเลย ความกว้างอยู่ประมาณ180เซน โดยประมาณนะ180เซนนะครับ ก็ถ้าใส่รถไถเนี่ย ก็ยังมีช่วงว่าง รถไถเป็นรถไถขนาดกลางนะ หรือว่าขนาดเล็ก ขนาดนี้เขาเรียกขนาดกลางป่ะ <laughs> ดู เอารถไถรุ่นนี้แล้วกัน L5018 นะฮะโคโบต้า นี่ครับช่วงห่างนะ ส่วนความยาวนั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวผมจะต้องออกไปวัดข้างนอกก่อน ตอนนี้รถก็กำลังใส่หิน ไปเดี๋ยวเราจะไปวัดด้านนอกนะ ความกว้าง180นะครับ ส่วนความยาวนั้นเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะฮะก็เอาจากด้านหน้านี่นะ เอาจากตรงนี้เลย ใช้ตลับเมตรดึงเลย นะครับ ดึงเลยครับ กว้าง180ยาวเท่าไหร่เอ่ย ความยาวในตอนนี้นะครับ ความยาวประมาณ401เซนก็ตีไป4เมตรเนาะ ความยาว4เมตร กว้าง180กว้าง180ยาว400แต่ตอนนี้น้องเป้ยเขากำลังจะทำหางอีกนะครับคือทำหางต่อมาอีกประมาณ น่าจะประมาณอีก40เซนนะฮะ เพราะว่าเวลาเอารถไถขึ้นเนี่ยนะครับมันจะขึ้นลำบากถ้าไม่มีหางนะฮะตอนนี้คือเขาไม่มีหางปกติเขาจะมีหาง แล้วก็ถอดหางออกนะครับทีนี้คือหางที่ถอดออกเนี่ยตอนที่ทำตอนแรกเขาอาจจะทำแบบ ทำยังไม่ถูกสูตรเท่าไหร่เขาก็เลยต้องถอดหางออกก่อนเดี๋ยวเขาจะทำหางใหม่นะครับเขาน่าจะทำเพิ่มอยู่อีกประมาณ40เซนหรือ50เซนไม่แน่ใจเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะเพราะว่า ต้องทำที่ขึ้นนะครับเวลาขึ้นรถไถเนี่ยจะขึ้นยากเขาก็เลยว่าจำเป็นที่จะต้อง ทำหางเพิ่มอีกนิดนึง ยาว4 เมตรครับนะฮะ รถไถก็จะอยู่ประมาณนี้ ความกว้างของรถไถนะ ให้ดูครับ ข้างนี้เหลือแค่นี้ ข้างนี้เหลือแค่นี้ ใส่รถไถได้ใส่แบ็คโฮได้ ความกว้าง180วัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ180ปึ๊บ180 เซน เอาละ เพื่อนๆหลายคนก็อยากรู้นะว่าสาลี่นะครับแต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ตัวเทรลเลอร์หรือว่าตัวสาลี่เนี่ยนะฮะแต่ละคนก็ทำเนี่ยเขาก็ทำไม่เท่ากัน เพราะว่าเขาจะใช้งานแบบไหนจะใส่อะไรนั้นเขาก็ ทำตามที่เขาต้องการได้เลยนะครับ ร้านที่เขารับทำก็มีนะหรือว่าเรามีฝีมือด้านแต่งเติมเองได้เราก็ทำเองก็ได้นะครับ ให้ดูช่วงล่างครับนี่คือช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นระบบแหนบนะครับ เป็นระบบแหนบแล้วไม่มีโช้ค เล่นกันดิบๆไปเลย ใช้ยาง4 เส้น ยางก็ ใช้ขอบ14นะครับ ใช้ยาง195ขอบ14จะพาไปชมใกล้ๆ ให้ดู เนี่ยครับระบบแหนบ โอ้โห อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย งามเลย <laughs> นะฮะเอาดูระบบแหนบนะครับนี่ครับระบบแหนบของเขา ข้างล่างก็ใช้โครงเหล็กนะครับ เป็นเหล็กตัว C นะครับ น่าจะประมาณเท่าไหร่2 นิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะลองวัดให้ดู เหล็กกล่อง2 นิ้วครึ่งไอ้เหล็กตัว C 2 นิ้วครึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ทำบะโกนนิดนึง ทำเหล็กฉากขึ้นมา เป็นบางโกนได้นะครับก็อันนี้เขาทำบางนิดนึงก็เดี๋ยวถ้าใครทำใหม่ก็ทำให้หนานิดนึงก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ คือทุกชิ้นส่วนเลยพูดง่ายๆว่าเราสามารถทำเองได้เนาะ ถ้าเรา มีเครื่องเชื่อมมีเครื่องตัด เราก็ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทำทีนี้ ถามว่าทำไมคันนี้เขาจึงมีตรงกลางด้วยปกติเขาจะไม่มีตรงกลางหรืออาจจะทำตรงกลางแบบว่า แบบ ไม่เต็มนะแต่คันนี้เขาเอาไว้สำหรับ ทำอเนกประสงค์ได้หลายอย่าง <laughs> เอาไว้ทำเป็นเวทีก็ได้ เป็นเวทีก็ได้เป็นอะไรก็ได้หมดเลยที่นอนก็ได้ ทำเป็นที่นอนได้ <laughs> เขาจึงแปะตรงกลางไปด้วยนะครับ ก็เผื่อกันของหล่นด้วยอะไรด้วยนะครับก็ดีนะ ก็ใช้เหล็กปูไปเลยนะครับใช้แผ่นเหล็กปูไปปูทึบไปเลยนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเห็นไหม ปูปิดทึบไปเลย จะได้ไม่ต้องมีช่องโหว่ ที่แรกเขาก็ทำมีช่องโหว่นะแล้วก็มาทำปูเอาทีหลังนะครับก็ใช้เหล็กประมาณน่าจะเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ใช้เหล็กบางๆใส่เข้าไป ก็โอเคนะครับ ให้เพื่อนๆดูไป วันนี้ก็มารีวิวสาลี่ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วนะอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ แน่ อ้าวอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับ